ขั้วเหนียวไม่ว่าจะเป็นผลหรือดอกทุเรียน ผลไม้หรือพืชผลต่างๆสำคัญเลยนะครับคือขั้วจะต้องเหนียว เพราะฉะนั้นหลายคนก็จะใช้ตัวขั้วเหนียวในการฉีดพ่น หลายท่านนะครับก็ใช้ฮอร์โมน เอ็น เอ เอ ในการทำให้ขั้วเหนียว คุณรู้ไหมครับว่าฮอร์โมนนี้มันแค่ช่วยกระตุ้นทำให้ขั้วเหนียว แต่จริงๆแล้วนะครับคุณขาดอาหารที่สำคัญหนึ่งตัวนั่นก็คือโบรอนนั่นเอง ต่อให้คุณนะครับฉีดฮอร์โมน เอ็น เอ เอ ไปเยอะยังไงนะครับก็ไม่ช่วยให้ขั้วเหนียวได้ เพราะจริงๆแล้วการที่ขั้วจะเหนียวได้ต้องมีโบรอน การที่คุณฉีดตัวขั้วเหนียวเข้าไป มันช่วยกระตุ้นทำให้พืชอยากกินโบรอนนั่นเอง หรือดึงโบรอนมาใช้งาน แต่ปัญหาเลยนะครับนั่นก็คือโบรอนมีประจุลบ ทางดินไม่มีแน่นอนครับ เพราะทางดินมีประจุเป็นลบ แล้วเวลาที่เราลดน้ำนะครับ น้ำจะไหลพาโบรอนออกไปหมด การให้ทางใบจึงสำคัญ แต่ถ้าคุณฉีดพ่นในรูปแบบที่พืชไม่สามารถกินได้ หรือในรูปที่มีประจุ คือโบรอนเป็นลบ เจอใบที่มีประจุเป็นลบ มันก็จะผลักกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับ ให้คุณฉีดขั้วเหนียวยังไง มันก็ไม่เหนียว เพราะโบรอนของคุณมันใช้งานไม่ได้ครับ หลายคนเลยเลือกใช้แคลเซียมโบรอน ก็เพราะคุณต้องการให้พืชกินแคลเซียมโบรอน แต่ถ้าโบรอนของคุณพืชไม่สามารถกินได้ ฉีดยังไงขั้วก็ไม่เหนียว ดังนั้นผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับ Eco Plus โบรอน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในท้องตลาดมีน้อยมาก ส่วนใหญ่จะมีแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ และมากสุดที่เจอคือ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณฉีดขั้วเหนียวเมื่อไหร่ก็ตาม อย่าลืมตัว Eco Plus โบรอน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับมีแคลเซียมอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ขั้วเหนียวขยายเซลล์ขยายผลได้ ผลไม่หลุดร่วงไม่ปริแตกแน่นอน วันนี้จัดโปรโมชั่นให้เลยครับ Eco Plus จากปกติ หนึ่ง ลิตร หกร้อยห้าสิบ บาท วันนี้เอาไปเลยเหลือเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น ยังไม่พอนะครับ หก ขวดจากปกติ สามพันเก้าร้อย บาท วันนี้เอาไปเลยเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จัดส่งฟรีทุกออเดอร์ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม ท่านใดสนใจนะครับ ทักแชทที่เพจหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นและความรู้ดีๆ ที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ